ใช้รถเบนซ์ 15 คัน ขนตังสู่ขอชมพู่อารยา เปิดอาณาจักรน็อตวิศรุตบนที่ดิน 130 ไร่ ออกคำสั่งคนงานให้สละเพื่อพ่อตา จะเรียกว่าเป็นวิวาห์แห่งปีในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับงานหมั้นของซุปตาตัวแม่ของวงการ อย่างชมพู่อารยากับนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตโดยงานเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2558 และต้องบอกเลยว่างานหมั้นของทั้งคู่นั้นอลังการไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แถมยังมีเพื่อนดาราเซเลบซุปตาเข้าร่วมมากมาย ที่บอกว่าไม่ธรรมดาเพราะน็อตวิศรุตใช้รถเบนซ์จำนวน 15 คันขนขันหมากมาสู่ขอชมพู่และสินสอดแบบจุกๆ แหวนเพชร 8.8 กะรัต รวมมูลค่าสินสอดทั้งหมดกว่า 108 ล้าน และแน่นอนว่าเพิ่งผ่านงานวิวาห์ของโน้ตวิเศษไปหมาดๆ ซึ่งก็เป็นวิวาห์แห่งปีไม่แพ้ของพี่ชาย แถมแหวนเพชรยังวิบวับเพชรใหญ่เวอร์พอๆกัน กลายเป็นดราม่าขึ้นมา ชาวเน็ตได้มีการขุดคลิปเก่าของนางเอกสาวชมพู่อารยา และสามีหนุ่มน็อตวิศรุตซึ่งให้สัมภาษณ์ในรายการช่วงหนึ่งกล่าวถึงเรื่องราวการจีบกันของทั้งคู่ให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟังว่ามีช่วงที่คุณพ่อของชมพู่ต้องเข้ารับการผ่าตัดและจำเป็นต้องใช้เลือดเยอะและเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดังน็อตก็เลยโทรหาหวานเจี๊ยบซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของชมพู่เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นและน็อตให้คนทั้งโรงงานเจาะเลือดเพื่อหาเลือดให้คุณพ่อของชมพู่แต่ชมพู่ก็ยังไม่ยอมใจอ่อนให้จีบไม่รับโทรศัพท์ซึ่งจากประเด็นคำพูดที่ว่าให้คนทั้งโรงงานเจาะเลือดได้กลายเป็นดราม่าทันทีเพราะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือแค่พูดยกตัวอย่างการเล่นใหญ่เท่านั้นชาวเน็ตหลายคนต่างตั้งคำถามว่าสถานการณ์นั้นมันเป็นการบังคับเจาะเลือดหรือเปล่าหรือแค่เพียงเป็นการขอความร่วมมือถึงอย่างนั้นแล้วคนงานเขากล้าที่จะปฏิเสธได้หรออีกทั้งนี่ยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนบอกว่างงดราม่าบริจาคเลือดมากคือไม่รู้รายละเอียดตื้นลึกหนาบางใดก็ด่าซะแล้วเขาอาจจะขอความช่วยเหลือเฉยๆคงไม่ใช่การบังคับเจาะเลือดเพื่อเอาเลือดพนักงานแต่อย่างใดแต่อาจจะเป็นการช่วยประกาศเพิ่มเติมเท่านั้นโดยโรงงานหมื่นล้านใหญ่โตอลังการกว่า 130 ไร่